ใครบ้างห้ามกิน Collagen นะครับ มีคนถามมาเยอะมากเลยว่าเอ้ยมีข้อห้ามไหมถ้าเกิดว่าเราจะกิน Collagen เนี่ยหลายคนก็กลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ากินเข้าไปแล้วเกิดผลเสียกับร่างกายจะทำยังไงวันนี้ผมเลยไปหามาให้เลยนะครับว่าเอาแบบเน้นๆเลยว่าใครบ้างที่ห้ามกิน Collagen นะครับเนื่องจากเวลามีน้อยนะครับจะพูดเร็วมากเพราะว่า นะครับคำถามนี้เห็นตอนเมื่อกี้เมื่อสักพักหนึ่งเองนะครับผมไปฟิตเนสกลับมาเนี่ยใส่ยังใส่เสื้อฟิตเนสอยู่เลยนะครับยังเหงื่อท่วมอยู่เลยนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยคนถามว่าคุณหมอคะถ้าเราจะเลือกกิน Collagen เนี่ยดิฉันมีข้อห้ามไหมผมอยากจะให้ดูข้อห้ามสามข้อแล้วกันคนที่ผมไม่อยากให้กิน Collagen นะจะมีอยู่แค่สามคนเท่านั้นคนแรกคือคนที่กำลัง รักษามะเร็งอยู่นะครับจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่ามะเร็งไม่ได้มีข้อห้ามนะครับไม่ใช่เป็นข้อห้าม absolutely นะครับในการกิน Collagen ไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าแบบนี้ครับจะมีคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยซึ่งอ่ะเป็นหมอละกันเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจะมีสองกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกลุ่มแรกบอกว่าสมควรจะกินจะได้ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเวลาที่เรากำลังให้เคมีบำบัดหรือหลังผ่าตัดแต่อีกคนนึงก็บอกว่า Collagen บางทีเขาอาจจะใส่พวกวิตามินซีเวลาผ่าตัดเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดในบางคนเน้นนะครับในบางคนดังนั้นผมอยากจะบอกว่านะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่ข้อห้ามที่แบบห้ามจริงๆตามหลักทางการแพทย์แต่ว่ามันเป็นความคิดเห็นทางการแพทย์นะครับคนที่ห้ามกินเลยจริงๆไม่มีหรอกลองนึกนะครับ Collagen เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยทำจากปลาดังนั้นหมายความว่าเราก็แค่กิน Collagen ที่สกัดจากปลาเข้าไปในปากย่อยกลายเป็นกรดอะมิโนแล้วก็ไปซ่อมแซมผมไปซ่อมแซมผิวไปซ่อมแซมหน้าตาชะลอการเกิดริ้วรอยไปซ่อมแซมกล้ามเนื้ออย่างเช่นผมไปเล่นเวทมาก็ไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะครับดังนั้นหมายความว่าจริงๆทุกคนสามารถกิน Collagen ได้ไม่มีข้อห้ามหรอกเพียงแต่ว่ามันจะมีอยู่ สามถึงสี่ คนที่ผมไปศึกษามาว่าเอออันนี้นะผมมีความคิดเห็นว่าอาจจะหยุดการกิน Collagen ไปก่อนข้อแรกผมบอกไปแล้วคือคนที่กำลังรักษามะเร็งอยู่หรือคนที่รู้แล้วว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะครับก็อย่าเพิ่งกิน Collagen หรืออาหารเสริมใดๆจะได้ไม่ไปตีกับยาที่คุณหมอกำลังรักษาอยู่คนที่สองที่ผมไม่แนะนำให้กิน Collagen คือคนที่แพ้ Collagen ชนิดที่กำลังจะกินอย่างเช่นถ้าไปดูบางประเทศจะใช้ Collagen จากปลาถ้ามาดูประเทศไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Collagen จากปลาเช่นกันนะครับหรือบางประเทศใช้ Collagen จากไก่บางประเทศใช้ Collagen จากพืชก็มีครับดังนั้นมันต้องดูว่า Collagen ที่เรากินเนี่ยเรากิน Collagen ชนิดไหนแล้วชนิดนั้นเรามีประวัติแพ้ไหมอย่างเช่นเพื่อนผมเนี่ยแพ้ไก่นะครับส่วนเพื่อนผมอีกคนหนึ่งแพ้ปลาสังเกตไหมครับว่าถ้า Collagen ยี่ห้อนั้นทำจากปลาเพื่อนผมคนแรกจะกินได้เพราะเขาแพ้ไก่เขาไม่ได้แพ้ปลานะครับแบบนี้เป็นต้นดังนั้น คนที่มีประวัติเคยแพ้ Collagen นะครับที่ทำจากปลาหรือทำจากไก่ก็ต้องดูว่าเอ้ยไอ Collagen ที่กินเนี่ยทำจากอะไรอย่างเช่นผมเนี่ยไม่มีประวัติแพ้เลยนะครับผมก็บอกพี่สาวผมว่างั้นเอา Collagen ที่ดูดซึมง่ายหน่อยนะครับก็เอา Collagen จากปลาแล้วก็ทำเป็นโมโนเปปไทด์ซึ่งโมเลกุลเล็กสุดไดเปปไทด์ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ไตรเพปไทด์นะเพื่อบำรุงผิวผมเล็บถ้าใครอยากดูก็พิมพ์คำว่า Collagen เดี๋ยว Facebook ส่งลิงก์ให้ก็ไปดูแล้วกันเวลามีน้อยนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราเข้าใจว่าเออ Collagen เนี่ย มันทำจากปลานะที่ฉันกำลังจะกินแล้วฉันไม่แพ้ก็สามารถกินได้นะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ดูไปว่ามันทำจากอะไรนะครับถ้ามันทำจากสิ่งที่เราแพ้นะครับเราก็อย่าไปกินมันเลยนะครับไม่แนะนำเช่นกันคนที่สามที่ผมจะไม่แนะนำให้กินอาหารเสริมใดๆเลยคือสตรีมีครรภ์นะครับอย่าลืมนะครับอาหารเสริมเนี่ยคือการที่เราสกัด สารบางอย่างมาอย่างเข้มข้นซึ่งเราไม่รู้ว่าอ่ะ Collagen หรือวิตามินชนิดนั้นๆเป็นออร์แกนิกหรือเปล่าถ้ามันเป็นออร์แกนิกก็โชคดีไปลูกเราก็จะได้อาหารเสริมเป็นออร์แกนิกซึ่งไม่มีสารเคมีตกค้างแต่ถ้าลูกเรานะที่อยู่ในครรภ์นะกินอาหารเสริมไปแล้วปรากฏว่าอาหารเสริมนั้นเป็นอาหารเสริมชนิดเข้มข้นสารเคมีที่ปนมากับอาหารเสริมนั้นก็เป็นเข้มข้นด้วยเช่นกันเพราะมันสกัดมานะครับจากปริมาณเยอะๆให้เหลืออย่างเช่นส้มหนึ่งลูกสกัดมาเหลือเม็ดเล็กๆงั้นเหมือนกันครับ ได้วิตามินจากส้มหนึ่งลูกมาเป็นอาหารเสริมเม็ดเล็กก็ได้สารเคมีที่อยู่ในส้มหนึ่งลูกลงมาเช่นกันแบบนี้เป็นต้นดังนั้นสตรีมีครรภ์ไม่แนะนำอาหารเสริมทุกชนิดเลยนะครับแต่นอกจากว่าเราพิสูจน์ได้นะครับว่าอาหารเสริมนั้นเป็นออร์แกนิกจริงๆธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็ judgment นะครับเป็นบางกรณีไปแล้วกันแต่ถ้าเกิดเราไปอ่านข้างกระปุกอาหารเสริมเขาจะเขียนไว้ว่าเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานอ่าอันนี้องค์การอาหารและยาเขาออกมาเพื่อให้เราระวังนะครับไม่ใช่ออกมาเพื่อห้ามนะครับออกมาเพื่อให้เราระวังว่าเฮ้ยฉันเป็นเด็กนะฉันเป็นสตรีมีครรภ์นะฉันไม่สมควรจะกินนะครับหรือถ้าจะกินก็ต้องระวังนะครับอ่ะอันที่สี่แล้วกันนะครับที่ผมเตรียมเตรียมมาให้คือคนที่เป็นไตวายหรือฟอกไตอยู่จริงๆแล้วคนที่เป็นไตวายหรือฟอกไตเนี่ยความสามารถในการกำจัดโปรตีนส่วนเกินจะน้อยอยู่แล้วดังนั้นถ้าเรากิน Collagen ไปแล้วปรากฏว่า Collagen ชนิดนั้นนะครับมันเกินความจำเป็นมันอาจจะส่งผลทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักในการขับออกก็ได้ดังนั้นใครที่เป็นไตวายแล้วต้องฟอกไตแล้วนะครับหรือปัสสาวะออกน้อยแล้วก็ไม่แนะนำให้กินอาหารเสริมใดๆแล้วกันนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะใครอาจจะเถียงในใจก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้เนื่องจากแฟนๆผมเนี่ยมีทั้ง YouTube Facebook ไอ จี TikTok รวมกันประมาณสองล้านคนดังนั้นผมพูดเป็นกลางๆแล้วกันนะพิมพ์ Collagen แล้วกันไปดูนะครับควรจะทาน Collagen วันละกี่กรัมอ่ะผมแนะนำแบบนี้นะครับถ้าเราไปดูในงานวิจัยหลายๆอันก็จะพอเห็นคร่าวๆได้ว่าถ้าบำรุงผิว ผมเล็บนะครับทั้งมือทั้งเท้าแนะนำกินห้ากรัมก็พอแต่ถ้าบำรุงข้อต่อกระดูกมวลกระดูกนะครับแล้วก็ผิวผมเล็บด้วยนะครับให้กิน สิบถึงสิบห้า กรัมต่อวันแค่นั้นนะครับที่เหลือเราไปกินจากอาหารสามมื้อครับรักทุกคนสวัสดีครับ